ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับมื้อนี้ก็สิมาลงเลขเด่นล่างประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2568 ครับ สำหรับเลขเด่นล่างงวดที่แล้วเนาะครับเนาะหลุดเนาะครับ หลุดก็คือหลุดเด้อครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ ส่วนเลขหลักสิบก็เข้าแต่เลข6ครับ หวยออก 61เนาะครับเนาะ ออก61ครับ 61แต้ม7ครับ เข้าแต้ม7เนาะครับ61เข้าแต้ม7สำหรับเลขหลักสิบก็เข้า 4 5 6 7 8หลักสิบ เข้าเลข6ครับ ส่วนเลขเด่น2 3 8หลุดครับเลขวิ่งก็หลุดบ่เข้าจับคู่ก็หลุดครับ เข้าแต่เลขหลักสิบกับแต้มเนาะครับเนาะเข้าแต่หลักสิบกับแต้ม เพราะว่าเลขมันจังได๋จะมาออก6บน6ล่างเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วก็7บน7ล่าง ครับกลับมาตามกันต่อเนาะครับเนาะเลขก็มีเขามีรูปเป็นธรรมดาครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับ ครับเอาไปกันเลยครับ เด่นล่าง ประจำงวดวันที่ 1 เดือน 11 68 ครับพฤศจิกายนนะครับเนาะ1พฤศจิกายน เด่นล่างครับ3 4 5ครับ3 4 5ครับ3 4 5เด่น4กับ5ด้วยครับ เด่น4กับ5วิ่ง4ครับ เด่น4ครับ เด่น2ตัวเด่น4กับ5ครับ สำหรับเลขหลักสิบเนาะครับเนาะ หลักสิบวันนี้ก็มี หาตัวครับหลักสิบวัน เด่น10 3 4 5 6 8ครับ3 4 5 6 8ครับ3 4 5 6 8ครับหลักสิบ หน่วยครับ เด่นหน่วยครับ0 3 4 7 8ครับ0 3 4 7 8ครับ0 3 4 7 8ส่วนเลขจับคู่นะครับเนาะจับคู่ก็มี จับคู่ก็ที่มี30ครับ30 1 2 3 4 5 6 7 8 30 48 84 53 34 68 34 68 40 43ครับ8คู่ครับ8คู่ สำหรับเลขแต้มนะครับ เลขแต้มงวดที่แล้วเขาแต้ม7เนาะครับเนาะ นี่ครับ งวดที่แล้วเขาแต้ม7แต้มวันนี้หางวดที่แล้วมี4ตัวนะครับเนาะวันนี้มี5ตัวครับ มันส้นกัน5ตัว6 1 2 0 3ครับ6 1 2 0 3 6 1 2 0 3สำหรับเลขแต้มนะครับ เลขที่เขาแต้มครับมีตัวได้แน่นอนครับเนาะ30 48แต้ม2ครับ84แต้ม2 53แต้ม8 34แต้ม7ไม่มี68แต้ม4ไม่มี40แต้ม4ไม่มี43แต้ม7ไม่มีครับ งวดนี้เด่น3คู่ครับ เด่น3คู่ด้วยครับลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับส่วนลอตเตอรี่ ไปจัก3คู่เนาะครับเนาะ ลอตเตอรี่ไปจัก3คู่ครับ30ครับ48ครับ84ครับ3คู่ตัวนี้ครับ เนี่ยมันอาจจะไปตรงกับอาจารย์ผู้คนดังๆเนาะครับเนาะแต่ว่า มันก็มีสิทธิ์ออกได้ครับ มีสิทธิ์ออกได้ เด่น4เนาะครับเนาะเลขเด่น4เด่น4กับ5 เน้นสองคู่ครับ ถ้า 3 มา 30 ครับ เลข 5 บ่เด่นเนาะครับเนาะ เลข 5 4 กับ 5 อยู่นี่ ขาดตัวหนึ่งเนาะครับ อันนี้ 53 5 มา 53 นะครับ แต่ว่าบ่เข้าแต้ม กะเด่นก็คือเก่าครับ แต่เพียงแต่ว่ามันบ่เข้าแต้มซื่อเนาะครับเนาะ 30 เด่นสามคู่นี่แหละครับ รองมากก็คือ 53 นะครับเนาะ บ่เข้าแต้มครับ แต่ว่าเด่นครับ แต่ว่าเด่นอยู่มัน เพราะว่าในแต้ม สูตรแต้มมันมี <coughs> 8 อยู่ครับ เพียงแต่ว่าตัวชนมันบ่มีเนาะครับเนาะ ตัวชนอาจสิหลุดก็ได้ครับ แต้มใหญ่มันมีอยู่แต้ม 8 ครับ <coughs> เด่นอยู่นะครับ 30 48 84 53 ชุดเด่น ชุดเน้น ชุดฟันธงครับ มี 30 48 84 สามคู่ครับ ครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ พ่อแม่พี่น้อง ครับ สำหรับหวย สำหรับเลขเด่นล่างประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 ครับ เด่น 3 4 5 ครับ เด่นล่าง 3 4 5 เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่น 4 กับ 5 วิ่ง 4 ตัวเดียวครับ วิ่ง 4 ตัวเดียว ส่วนเลขหลัก 10 ก็มี 3 4 5 6 8 ครับ หลักหน่วย 0 3 4 7 8 ครับ เลขจับคู่เนาะครับเนาะ แปดคู่มี 30 48 84 53 34 68 40 43 ครับ <coughs> สำหรับชุดเด่นชุดเน้นชุดฟันธงชุดที่เข้าแต้มเนาะครับเนาะ ชุดที่เข้าแต้ม แต้มที่ชนเนาะครับ ชุดที่เข้าแต้มก็มี 30 84 แล้วก็ 48 ครับ 30 48 84 เป็นชุดที่เข้าแต้มเนาะครับเนาะ เป็นชุดเด่นเนาะครับ ถ้าแต้มชนหลุดเนาะครับ ก็สิเข้าแต้มชุดเต็มชุดใหญ่ แต้มมันมีหลายแต้ม มันมีหลายสูตรครับ <coughs> สามสูตร เอามาชนกันก็เหลืออยู่ห้าตัวครับ แต้ม 8 แต่ก็มีอยู่ครับ เพียงแต่ว่ามันบ่มีในตัวชนเนาะครับเนาะ แต้ม <coughs> อันนี้เป็นตัวเด่น 53 รองลงมาเนาะครับ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องสิน พารวยนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะครับเนาะ เบิ่งคลิปให้จบบ่ข้ามโฆษณา เพื่อเป็นการสนับสนุนทางช่องเนาะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนเนาะครับเนาะ จงโชคดีเด้อครับ